สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มา มา มาค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการซั่วสะเด็ง and say hi to all my friends from around the world พี่น้อง มื้อนี้ตำซั่วใส่กันเบิด เทิงอีปูนา เทิงอันปลาหมึกทะเล เทิงกุ้ง กุ้งหยังบุ <laughs> กุ้งสวน <laughs> และต้มหน่อไม้ค่ะ FC เอาให้นะคะ ขอบคุณมากเลย มา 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 พี่น้องค่ะ ขออนุญาตฮองท้อง เข้าฮองท้องจักหน่อยก่อนเด้อ ย้านแสบท้อง บรรยากาศเสียงเพลงเขาเจ้าเอาบุญแอ่ว ดีใจนำเขาเจ้าได้เอาบุญแอ่ว มื้อนี้ม่วนอยู่ หลังจากนี้ประมาณเดือนที่ 3 เป็นต้นไป สิฮู้ว่านรกมีจริง <laughs> มักไผมักมันคือว่าล่ะวะ กินข้าวสามคำพอนะคะ กลัวแสบท้อง การงึกหัวเป็นการเอิ้นกันกินข้าว ตำบักเขือเคี้ยวกับบ่แหลก เปล่า หนึ่งคำ ข้อยมักความนัวของปูดอง เพราะฉะนั้นข้อยจะต้องแหนบโป้ใส่พร้อมพี่น้อง แล้วก็หาตอนบักหุ่งให้เจอ ขออภัย เหงือกกุ้งแล่นเข้าแข้ว แกะตรงที่เป็นขนออกพี่น้องคะ คันคนน่ะมักอยู่อันเป็นขนๆ น่ะ แต่ว่าหน่อไม้น่ะบ่ปลื้มปานใดนะคะ อันเป็นขนๆ เนี่ยค่ะ เอาออก มาล้างเฒ่าแม่นี่ ลาวแกะให้ลูกสาวกินอย่างดีพุ้นละ คิดฮอดแล้วเนาะ ใกล้สิครบรอบ 1 ปีแล้ว ของการจากไปของคุณแม่